เรื่องแรกจะเป็นเรื่อง การสอนงาน coaching นะ การมอบหมายงาน monitoring นะครับการติดตามงาน <coughs> ก็เรียกง่ายๆว่าเป็น management skill ที่เราใช้ทุกวันนะชีวิตประจำวันนะเป็นเรื่องแรกนะครับ ที่สองนะครับจะเป็นเรื่องการ <coughs> จะเรื่อง problem solving นะครับซึ่งเราก็พูดถึงนะอะไรคือปัญหานะเราจะแก้ปัญหานะตามสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นปัญหาจริงๆนะบางคนก็มีเหตุเกิดขึ้นแต่ไม่รู้มันเกิดจากเพราะอะไรเวลาแก้ก็แก้ผิดทางนะครับ <coughs> เรื่องที่สามเรื่องการทำทีม นะซึ่งเราก็ต้องมีความเป็นทีมนะอารมณ์ความเป็นทีมนะทีมเรา ทีมลูกน้องทีมแผนกนะครับนะทีมองค์กรทีมฟู้ดแลนด์นะครับนะ เราจะสร้างทีมอย่างไรนะครับเรื่องที่4นะครับเป็นเรื่องพิเศษมากนะครับในวันนี้ปกติสอน2วัน แต่วันนี้อาจารย์เตรียมกิจกรรมไว้ให้ด้วยนะเอาหัวใจไปเลย นะนำเสนอยังไงนะตรงประเด็นนะเข้าเป้าหมายชัดเจนดีไหมดีไหม
สิ่งที่ได้รับแล้วก็ถ่ายทอดออกไปให้กับลูกศิษย์ครับ
ทำความเข้าใจนะต้องทำความเข้าใจนะถ้าไม่เข้าใจถ่ายทอดได้ไหม
ก็ถ้าใช้ความจำมันก็จะเป็นแค่ระยะสั้นแต่ถ้าเป็นความเข้าใจจะเป็น ระยะยาวครับ
เอาล่ะนะผมให้คุณบริษัทด้วยนะครับ อารมณ์แบบ ยังไม่ตื่นตัว แล้วการทำงานจริงๆอารมณ์นี้จะเยอะ เรารู้สึกไหม อารมณ์ยังไม่กระตือรือร้นนะจะเยอะ นักเรียนเราเป็นอารมณ์นี้เยอะเมื่อเช้านี้
ช่วยผู้จัดการรอบดึก จุดเด่นของผมคือเป็นคนยิ้มเป็นคนสนุกสนาน แล้วก็บางเวลาให้ความจริงจังกับงาน ไม่หัวเราะ อย่าเล่น
เสร็จแล้วตบมือดังๆด้วย แล้ว อย่างนี้
636 763 2 4 5 6 7 5 4 2 5 4 ติดตามเขาตลอดเวลา ทีมเวิร์กเราโอเค โอเคเราไปดีแล้วแหละดีที่สุดแล้วเอารวม โอเค
เราก็เน้นเป้าหมายอาจารย์ก็เลยส่ง auditor ไปกำหนดให้เข้าใจไหม เพื่อให้มีระบบการควบคุมชัดเจนว่าเราควบคุมยังไง แต่ในชีวิตจริงเราก็อาจจะมี audit มีคนมา audit นู่นนี่นั่นอาจารย์ก็อยากให้เราเป็นคนที่มีเปิดใจที่จะรับการถูกตรวจสอบ จริงไหมมันมีการตรวจสอบนู่นนี่นั่นอยู่แล้วจริงไหม นะครับ เราบอกว่าคนน้อยอยากให้คนเพิ่มขึ้น เราคิดในมุมของเรา แต่ถ้าเราคิดในมุมของผู้บริหารสิครับเราคิดว่าผู้บริหารคิดอย่างไรอันนี้เรียกว่า people other people view เข้าใจใช่ไหมครับบางครั้งเรามองเฉพาะในมุมของเราเราเลยแก้ปัญหาไม่ได้เพราะมันเป็นมุมของเรา
กับที่ทำงานคือต้องไปดูเขาก่อนว่าอย่างน้องคนนี้เขามีปัญหาเรื่องนี้หรือเปล่าหรือถ้าเขามีปัญหาตรงนี้เราก็ต้องดูประเด็นว่า อย่างการเดินทางเนี่ยระยะที่บ้านกับที่ทำงานมันไกลแค่ไหน
ครับ
ก็ต้องดูเรื่องนี้
เรื่องที่ไม่สนใจได้เนี่ยอันนี้ขั้นเทพเลยจริงไหม ขั้นสูงเลยนะเราต้องฝึกทักษะแบบนี้แหละจำได้ไหมข้อแรกเรียนมาว่า มีทักษะการฟัง และยอมรับความคิดเห็นของคนอื่น จำได้เนาะ ไม่ว่าจะเล็กและใหญ่นะ รักษาความดีทำนองรักษาองค์กรนะครับรับฟังพิจารณาคนโปร่งใสเป็นธรรมนะครับนี่ MQ นะครับ
ค่ะก็วันนี้ได้รับความรู้หลายเรื่องเลยนะคะก็เรื่องการทำงานเป็นทีมแล้วก็การรับรู้เหมือนกับว่าการสื่อสาร ให้กับคนในทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเรื่อง การรู้จักเพื่อน จากต่างสาขา ค่ะก็ขอบคุณ ท่านอาจารย์นะคะที่มาสอนเราวันนี้ค่ะ